ใครบอกว่าอายุ 60 ขึ้นไปแล้ว ต้องอยู่เฉยๆถึงจะสุขภาพดี ขอบอกเลยว่าไม่จริงเสมอไป มีหลายคนที่อายุเยอะแล้วแต่ยังแข็งแรง กระฉับกระเฉงอยู่เลย เพราะเขารู้จักเคล็ดลับในการดูแลตัวเองทั้งกายและใจ ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียว วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเคล็ดลับ 3 ข้อ ที่จะทำให้ชีวิตหลัง 60 มีความสุขได้ แม้สุขภาพอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มสาว เคล็ดลับเหล่านี้ได้มาจากคำสอนของพระพุทธศาสนา ที่สอนให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีสติ รู้จักพอดีและมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า ยิ่งออกกำลังกายหนักเท่าไหร่ยิ่งดีต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น แต่จริงๆ แล้วร่างกายของเราเมื่ออายุ 60 ขึ้นไป ก็ต้องการการพักผ่อนที่มากขึ้นด้วยเช่นกัน การฝืนออกกำลังกายหนักเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพมากกว่าผลดี สิ่งสำคัญคือต้องรู้จักฟังเสียงร่างกายตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรออกกำลังกายเมื่อไหร่ควรพักผ่อน เคล็ดลับข้อแรกคือ การเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องหยุดนิ่งไม่ทำอะไรเลย แต่หมายถึงการรู้จักเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับวัย และสภาพร่างกายของตัวเอง เช่นการเดินเล่น การทำสวน การฝึกโยคะ หรือแม้แต่การทำงานบ้านเล็กๆ น้อยๆ สิ่งสำคัญคือต้องทำด้วยความมีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมในทุกขณะที่ทำ ไม่ใช่ทำไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมาย ลองสังเกตตัวเองดูสิว่า เวลาที่เราทำอะไรด้วยความตั้งใจ จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ โดยไม่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น เรามักจะรู้สึกมีความสุข และสงบใจมากกว่า เช่นเดียวกันกับการเคลื่อนไหวร่างกาย เราควรทำอย่างมีสติ ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่ง ให้เวลากับตัวเอง เพื่อสัมผัสกับความสุขในทุกย่างก้าว ทุกการเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวอย่างมีสติ ไม่เพียงแต่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง แต่ยังช่วยให้จิตใจสงบผ่อนคลาย และมีความสุขมากขึ้นด้วย เคล็ดลับข้อที่ 2 คือ การมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว หลายคนมักมองข้ามสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่สำคัญ แต่จริงๆ แล้วสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้นี่เอง ที่เป็นความสุขที่แท้จริง เช่นการได้ตื่นขึ้นมาหายใจ การได้กินอาหารอร่อยๆ การได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก การได้ยินเสียงนกร้อง การได้สัมผัสกับธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความสุข ที่เราสามารถหาได้ง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน ลองฝึกมองหาสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวเรา แล้วบันทึกมันไว้ จะเขียนลงสมุด หรือพิมพ์ลงโทรศัพท์ก็ได้ ทำแบบนี้ทุกวัน จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ น้อยๆ และรู้สึกขอบคุณ กับสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตมากขึ้น การฝึกมองหาสิ่งดีๆ เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่ง ที่ช่วยให้จิตใจเราสงบ และมีความสุขมากขึ้น พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า ความสุขอยู่ที่ใจ ถ้าใจเรามองเห็นแต่สิ่งที่ไม่ดี เราก็ไม่มีทางที่จะมีความสุขได้ แต่ถ้าใจเรามองเห็นคุณค่า ของสิ่งดีๆ รอบตัว เราก็จะมีความสุขได้ แม้ในยามที่เจอเรื่องราวที่ยากลำบาก เคล็ดลับข้อที่ 3 คือ การฝึกจิตให้รู้จักกตัญญู กตัญญูคือความรู้สึกขอบคุณ ต่อสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนมีเหตุและผล มีบทเรียนและมีคุณค่าในตัวเอง การฝึกจิตให้รู้จักกตัญญู จะช่วยให้เรามองเห็นคุณค่าของชีวิต และรู้สึกขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ครอบครัว เพื่อนหรือแม้แต่ทรัพย์สินเงินทอง เมื่อเรารู้สึกขอบคุณ เราก็จะมีความสุข และพอใจกับสิ่งที่เรามี โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร การฝึกกตัญญู สามารถทำได้ง่ายๆ เช่นก่อนนอน ลองนึกถึงสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นในวันนั้น แล้วขอบคุณสิ่งเหล่านั้น หรือจะเขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณก็ได้เช่นกัน การฝึกกตัญญูเป็นประจำ จะช่วยให้จิตใจเราสงบ และมีความสุขมากขึ้น ลองนำเคล็ดลับทั้ง3ข้อนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดู แล้วคุณจะพบว่า ชีวิตหลัง 60 ก็มีความสุขได้ แม้สุขภาพอาจจะไม่ได้แข็งแรง เหมือนตอนหนุ่มสาว หลายคนอาจจะคิดว่า การที่เราอายุมากขึ้น ร่างกายเริ่มเสื่อมถอย เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราต้องยอมรับ และไม่มีทางที่จะมีความสุขได้เหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุ หรือสภาพร่างกาย แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา ถ้าเรามองโลกในแง่ดี มองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะมีความสุขได้ แม้ในยามที่เจอเรื่องราวที่ยากลำบาก มีเรื่องเล่าของชายชราคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในชนบท แม้จะอายุมากแล้ว แต่เขายังคงแข็งแรงกระฉับกระเฉง และมีความสุขกับชีวิต ทุกวันเขาจะตื่นแต่เช้า เพื่อออกไปเดินเล่น สูดอากาศบริสุทธิ์และทักทายเพื่อนบ้าน เขามองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่นการได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น การได้ยินเสียงนกร้อง การได้พูดคุยกับเพื่อนบ้าน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นความสุข ที่เขาหาได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน วันหนึ่งมีนักข่าว มาสัมภาษณ์ชายชราคนนี้ และถามเขาว่า เคล็ดลับในการมีสุขภาพดี และมีความสุขในบั้นปลายชีวิตคืออะไร ชายชราตอบว่า ผมไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายหรอก แค่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พอเพียง และมองโลกในแง่ดี ผมเชื่อว่าความสุข ไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมาย หรือมีสุขภาพแข็งแรง แต่อยู่ที่ใจของเรา ถ้าใจเรามีความสุข เราก็จะมีความสุขได้กับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องราวของชายชราคนนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่า ความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือสภาพร่างกาย แต่ขึ้นอยู่กับมุมมองของเรา ถ้าเรามองโลกในแง่ดี เราก็จะมีความสุขได้ แม้ในยามที่เจอเรื่องราวที่ยากลำบาก ดังนั้นอย่าปล่อยให้อายุ หรือสภาพร่างกายมาเป็นอุปสรรค ในการแสวงหาความสุข จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน และมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วคุณจะพบว่า ชีวิตมีความหมาย และคุ้มค่าที่จะมีชีวิตอยู่ แม้ในยามที่เราอายุมากแล้วก็ตาม นอกจากเคล็ดลับ3ข้อที่กล่าวมาแล้ว ยังมีอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เรามีความสุขในบั้นปลายชีวิต นั่นก็คือการมีเป้าหมายในชีวิต หลายคนเมื่ออายุมากขึ้น มักจะรู้สึกว่าตัวเองหมดไฟ ไม่มีอะไรให้ทำไม่มีเป้าหมายในชีวิต ซึ่งความรู้สึกแบบนี้อาจทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ท้อแท้และไม่มีความสุขได้ ดังนั้นการมีเป้าหมายในชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยให้เรามีกำลังใจ และมีความสุขกับการใช้ชีวิต แม้ในยามที่เราอายุมากแล้วก็ตาม เป้าหมายในชีวิต ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต หรือต้องเป็นสิ่งที่ยากเกินไป อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการปลูกต้นไม้ การอ่านหนังสือ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การทำกิจกรรมที่ชอบ หรือการช่วยเหลือผู้อื่น สิ่งสำคัญคือ ต้องเป็นสิ่งที่เรารัก และอยากทำจริงๆ เมื่อเรามีเป้าหมายในชีวิต เราจะมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต และรู้สึกว่าชีวิตยังมีคุณค่า แม้ในยามที่เราอายุมากแล้วก็ตาม นอกจากนี้การมีเป้าหมายในชีวิต ยังช่วยให้เรามีสังคม และมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยป้องกันภาวะซึมเศร้าและความเหงา ในผู้สูงอายุได้ ดังนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองหมดไฟ ไม่มีเป้าหมายในชีวิต ลองหากิจกรรมที่ชอบ หรือสิ่งที่อยากทำดู แล้วตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กๆน้อยๆ หรือเป้าหมายใหญ่โต ขอแค่เป็นสิ่งที่เรารัก และอยากทำจริงๆ แล้วคุณจะพบว่า ชีวิตยังมีความหมาย และคุ้มค่าที่จะมีชีวิตอยู่ และสิ่งสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน สำหรับการมีชีวิตที่มีความสุขหลังอายุ 60 ปี คือการดูแลสุขภาพกายและใจ แม้ว่าเราจะไม่สามารถหยุดยั้งความแก่ชราได้ แต่เราสามารถชะลอ และดูแลสุขภาพของเราได้ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และมีความสุขในบั้นปลายชีวิต การดูแลสุขภาพกายสามารถทำได้ง่ายๆ เช่นการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการตรวจสุขภาพเป็นประจำ ส่วนการดูแลสุขภาพใจก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะจิตใจที่แจ่มใส จะส่งผลดีต่อสุขภาพกายด้วย เราสามารถดูแลสุขภาพใจได้ โดยการฝึกสมาธิหรือการทำกิจกรรมที่ชอบ การพูดคุยกับเพื่อนหรือคนในครอบครัว และการมองโลกในแง่ดี นอกจากนี้ การยอมรับความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย และการปรับตัวให้เข้ากับวัย ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เรามีความสุขในบั้นปลายชีวิตได้ หลายคนอาจจะกังวลว่าเมื่ออายุมากขึ้น จะต้องเผชิญกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แต่ถ้าเราดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี ก็สามารถลดความเสี่ยง ในการเกิดโรคต่างๆได้ และแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับโรคภัย ก็ควรยอมรับมัน และมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เราต้องผ่านไปให้ได้ อย่าปล่อยให้โรคภัยไข้เจ็บ มาทำลายความสุขในชีวิตของเรา จงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน และมองเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆรอบตัว เพราะชีวิตคือของขวัญ ที่เราควรจะรักษาไว้ให้ดีที่สุด หวังว่าเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังมองหาวิธีการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในบั้นปลายชีวิต ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขและมีชีวิตที่ยืนยาว ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกท่าน ในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ